สวัสดีทาพผสูสุมอยากบอกว่าเล้าหน่อยพี่ขีนูเดอร์จ้าสำหรับการแข่งขันบาเต้สายซิงแซมอาเซียนหุ่นอายุบเกิน19ปีประจำปี2 0 2 2หรือว่า A F F U 1 9 boy s e c h a l i s n ทุทสรนอิที่ประเทศอิโนโดนีเซียกุมบีในมือวันประหัตวันที่ 7, เจ็ดเดือนเจปี2.22 2ที่ผ่านมาถือว่าทิาสารเลาาพบกับทิพสตรกัมพูชา น,นัดนี้ที่ว่าทิมศาสตร์ล่าสาม,มารถหลังตาเอาชนะทีมศาสตร์กัมพูชียไปได้ถึงสองประตูตัวหนึ่งเึ่งว่าทิมศาสตร์เล่าในประตู2ประตูจากปีเตอร์พันธวงศ์นาทีที่เจและหน้าที่ที่เส้าหส่วนว่ากัมพูเชียด้ประตูจากสุวรรณดวนหน้าหน้าที่ 85. ที่8ปดสีหาทีมศาสตร์ล่าลงสนามสองนัดชนะ2นัดมี6คะแนนเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มบีหลังจากาทีทีมศาสตร์ล่าเอาชนะทีมศาสตร์กัมพูชียสองประตูตัวหนึ่งแล้ว ทีมสา,าออร์ลาวก็โคจรมาพบกับทีมศาสตร์สิงคโปร์ส่วนการแข่งขันวันเสาร์ที่เก่าเดือนเจ็ดปีสองพันสิบสองที่ผ่านมาจบเกมที่ว่าทีมสตรเล่าเอาชนะทีมศาสตร์สิงคโปร์ไปได้สามประตูตัวหนึ่งทีมศาสตร์ล่าได้ประตูจากพุทธวงศ์สังวีไรนาทีที 5, ่ห้าสสุพลอัคขาวงนาทีที่สี่สิบห้าบวกสองอาทิตย์ลวงหลาดนาทีที่เจ็ดสิบส่วนทีมศาสตร์สิงคโปร์ได้ประตูจากกิรินนาริมลาหิมหนาทีที่แปดสิบเก้า ถือว่าทีมสตร์ลาวลงสนามสามนาัดชนะสามนาัดมีเก่าคะแนนเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มบียังเลือการแข่งขันอีกหนึ่งนัดคือทีมสตร์ลาวพบกับทีมสาตว์มาเลเซียที่มีแผ้จะแข่งขันในวันที่11เดือน7ปี2 0 2 2ก็คือมอนี้นี่เองท่านผู้สมในเวลา10 0นงทีสนาม p พ t r i ออต a n ขนรับฮากาเอาห้องมะหวมใหากำลังใจห่วมเสียทรงใจไปเสียทีมสตร์ลาวรอรอนกันเบิ่งววา หว่างลาวพบมาเลเซียทิมซา์ได้จะเป็นที่หนึ่งของกลุ่มบีฮารุ่นไปน้ากันเจ้าแน่นอนทัพโซมทิมซาว์ล่าหุนอายุบกเกินสิบเก้าปีถือว่ากลายเป็นทิมทัมอิททีว่าผ่านเขาหอบห้องสนาเลิศหลังจากทีว่าลงสนามสามนัดสนะมสามนัดมีเก่าคะแนนเป็นอนันหนึ่งของกลุ่มบีเจ้าส่วนโค้ดทิมซาดเล่าก็ถือว่าโซพน่งงานในย่างโดดเด่นหลังจากทีว่าสิบสามนัดสนาถึงแปดนัด,สนนดเสมอหนึ่งนัดเสียสี่นัด เจ้าทว่าฟอร์มของโค้ชทีมศาสตร์ล่าทานไมค์คืไว้ในระยะหกเดือนที่ผ่านมาก็ถือว่ามีการโชว์ผลงานอย่างโดดเด่นซึ่งในมีการแข่งขันทั้งหมดที่สามนัดชนะแปดนัดเสมอหนึ่งนัดและก็เสียเพียงแต่สี่นัดสนนินเป็นผลงานที่โดดเด่นของทานไมคคือไว้ในการคุ้มทิมทีมศาตร์ลาาเขาในการแข่งขันกีฬาบันเตของทีมสาตเ์ล้าจะมีให้เป็นเกียรตวับของทานไมคคือไว้กันในื่องจาส้มหลังจากทีว่ามีการ โฉบผลงานอันโดดเด่นห้ยกับทีมศาสตร์ล่าหรือว่าห้กับสาหพันธ์บานเตะแห่งศาสตร์ล่าแต่มีซื่อเสียงดีขึ้นกว่าเกา่าโดยเขาจะย้อนไปในเมื่อวันที่เจ็ดมก่อานสองพัสองที่ผ่านมาสหพันธ์บานเตะแห่งศาสตร์เล่าก็ได้ประกาศปดซาเวลเวนการาร่ามคู่ฝึกทีมศาสตร์เล้าออกจากตําแหน่งหลังจากว่าโฉบผลงานบดีเขึ้นเนยจากนี้ไปก็เลือกเพียงแต่ผลงานและความทรงจำไว้ห้ครับสม้มตั้งจากนั้น ก็ได้แตงต่างคู่ฟึกคนใหม่ทานไมเคิลไวส์สาหพันธ์บันเต้แห่งสาสรเล่าที่ว่าได้แตงต่างทานไมเคิลไวส์เป็นหัวหนาคู่ฟึกคนใหม่โดยเราจะเป็นผู้นำผ้าฟึึกซ้อนทีมศารเล่าสุดใหญ่หุ่นอายุบวเกินเจ้าสาปีโดยมีใบป,ประกาศ U E F A Pro License ซึ่งในเส้นสัญญากับสาหพันธ์บันเต้แห่งสารเล่าจนถึงปี2อง4ก็คือเดิมแต่ปี 2, ส2 1ถึงปี2024 ยกึกประวัติเหยอคลองทานไม่เข้าไว้ถปรผสมพนงานที่ว่าการคุมทีมนี่เป็นที่โดดเด่นและก็เป็นที่หนาประทับใจคือพันมาเพิน์โกเลยครับพิสอบทีมาศาสตร์ฟิลิปปินส์จนกล่าวขึ้นไปถึงตำแหน่งสูงสุดในการจัดอันดับฟีฟ่าในปี2012แล้วก็เป็นทีมอันดับหนึ่งในอาเซียนตะเันออกเสียงใตในปี2013ในฐานะที่เคยเป็นคู่ฝึกให้ทีมาศาสตริบงโกเรียล้ให้ปรับปรุงเกมการดินให้เทียบท่านกับตนาศาสตร เปลี่ยนประเทศหน่อยที่บมีการดินกีฬาบันเต้ลลยให้เก่าเขาไปสู่ AFC ในถ่ายปี2018หลังจาก3ปีผ่านไปเขาเคยเล่าออกจากการเป็นคู่ฝึกของมงกุลียซึ่งเป็นบอลที่เล่าในไฮการสนับสนุนการพัฒนากีฬาบันเต้ของมงกุลียเจ้าทังที่เพรซีฮาจักประธานสาพันธ์บันเต้แห่งสาลเล่าโกะเนกาวาการโอรมกับทานไมเคิลไวท์ถือว่าเป็นการโอรมทีว่ามีความหัวมือ และโกมีความส,าสั่งรรค์หลายเขาจะนำเอาความคิดและประสบการณ์ใหม่ๆมานำพร้อมแต่กระพวกเข้าวังว่าเราจะสาม,มา,สารรที่ถ่าทิมสารลาวประสบผลสำเร็จเช่นเดียวกันการแต่งตั้งไมเคิลไว้เป็นคู่ฝึกในสะเสดงให้เห็นถึงควาวมอพิสสอบในคั้วม,มุ่งมันของสาพันธ์บานเตะแห่งสารลาวเพื่อให้โอกาสที่ดีต่อนักกีฬาของพวกเขาในขันต่อไปทานิกาว่าไมเคิลไว้สําเร็จการศึกษาระรับปริญญาตรี ทางด้านการบริหารและวิทยาศาสตร์การกีฬาที่มาัวิไลแมนเซสเราได้แต่งงานกับยิ่งคนญี่ปุ่นละก็มีหููสซาน้ำกัน2คนเจากก้าก็เห็นได้ว่าพผนงานของทานไม่ขึ้นไวส์ก็บัธรรมดานับตั้งแต่ทานในคุน่มทีมศาสร์เล่าขเขาในการแข่งขันกีฬาบม่ว่าจะเป็นทั้งกีฬาซีเกมที่ผ่านมาที่ซโซเวียตนาม โกเรโซพ้นงานอันโดดเด่นเป็นทีประจัก์ตาถึงอาจวาจะบริเขาสูหอมหอกสนาเดือดก็ตามแต่ก็ยังสามารถเอาชนะใจแฟนบานโดยการยิงประตูให้ดได้หลายสมควรอันโซพ้นงานอันโดดเด่นของนักกีฬาเราลาสุดนีก็ยิงโซบพ้นงานอันเป็นทีประจัก์ตาแล้วก็เห็นให้แฟนบานประเทศเ่ามีความเบิกบานมวลซื่นบวชจะเป็นทั้งไปไหนะต่างประเทศต่างกยองย,อยอ่อย่องสันเซอร์านไมเคลิลไฟส์ทีวาสามารถนํำทิมศาสตร์เล่าสุดนี ในการแข่งขันบันเตชิงแสมอาเซียนหุ่นอายุมาเกิน19ปีประจำปีปะส0 2 2ในครั้งนี้ผ่านเขาสูหอบหอกชนะเดือดกอนไผยจอมวันนี้เขาก็มาเบิ่งน้ำกันว่าทีมาศาสตร์ล่าพบก,กับทีมศาสตร์มาเลเซียทีมาศาสตร์ไดจ้าเก่าเขาซูเป็นทีมอันดับหนึ่งของกลุ่มบีในวันเวลาการแข่งขันแมนเวลา15 0 0นโมงถือว่าส0 0โมงตามท้องทิ่นอยู่ที่ประเทศเล่าเฮาหนั่นเองทนผส้ม จอปฏิเข้ามาห่วมเสียห่วมทรงกำลังใจไปไห้ทีมนักกีฬาล่าวในสามารถเขาสิ่งสนาเลิศเพื่อสิ่งเอาที่หนึ่งันเองทนผู้มทั้งนี้ทั้งนั้นเฮ็ดเอดีที่สุดใจแข็งแก่งที่สุดมารยาทการดินกีฬาดีที่สุดแมนสิ่งที่ประเสริฐที่สุดขอบใจสรับรนิดตามรับส้มสบายดีขอบใจที่ทานติดตามรับส้มขอบใจที่ทานกด subscribe youtube ขอบใจที่ทานกดติดตาม facebook page กีหน่อย channel